วิธีการเก็บเสื้อผ้านักเรียน หนึ่ง เริ่มจากติดกระดุมเสื้อให้เรียบร้อย สอง จากนั้นกางเสื้อด้านหลังขึ้น สาม พับเสื้อตามแนวยาวทั้งสองด้านเข้าหากึ่งกลาง สี่ จากนั้นพับเก็บแขนเสื้อ จะพับท่าไหนก็ได้ ขอแค่ไม่ให้โผล่ออกมาเป็นส่วนเกิน ห้า จับชายเสื้อแล้วพับครึ่งขึ้นมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หก พับอีกครั้งให้เหลือครึ่ง หรือในหนึ่งส่วนสาม เสร็จแล้วค่ะ